ดาวพระราหูย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเนาะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วก็ราศีมังกรบ้าง ชาวราศีได้มาจากช่วงวันที่เกิด ชาวมังกรเนี่ยจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีมังกร ชาวมังกรเนี่ยมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือมะกรหรือแพะทะเล เป็นราศีแม่ธาตุดินมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำราศีดาวพระเสาร์เป็นคู่มิตรกับดาวพระราหู ดาวพระราหูในรอบนี้ย้ายมาจากภพพันธุเข้าสู่ภพสหัชชะ สหัชชะหมายถึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารแล้วก็การเข้าสังคมต่างๆเนาะ ดาวพระราหูเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะภพกะดุมพะนั่นเองนะ ก็จรไปแล้วก็จรกลับมา เตรียมที่จะเข้าบ้านเขาละแต่ก็ยังไม่เข้าอ่ะนะก็เข้าไปอยู่ในราศี มีนก่อนนะคะ ภพสหัชชะดาวพระราหูไปอยู่ภพสหัชชะนี่หมายถึง การเข้าสังคมต่างๆการติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ชาวมังกรเนี่ยปกติเนี่ย มังกรนี่จะเป็นผู้ที่ชอบเก็บตัวอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเป็นคนสุขุมรอบคอบอดทนอ่านี่คือมังกรเพราะดาวประจำตัวเขาเป็นดาวพระเสาร์ อ่าพระราหูนี่เป็นคู่มิตรเขาแน่นอน อ่าคู่มิตรคู่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะตอนนี้ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าไปประจำการเนาะจรมาอยู่ในภพ การเงินอยู่บ้านของพระราหูนะ ดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้อ่าโอเคเจ้าเรือนนะสนับสนุนละ ทำให้ ความคิดความอ่านของมังกรเปลี่ยนเลยนะดาวตัวเองเป็นภพการเงินเนี่ยหมายถึงว่ามีความคิดอยากจะสร้างรายได้เพิ่มเติมสร้างฐานะของตัวเองเพิ่มเติมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แค่ได้แต่คิด มันยังไม่ค่อยจะลงมือทำเท่าไหร่พอพระราหูย้ายออกมาฟรึบนะเข้ามาอยู่ภพสหัชชะโยกถึงลัคนาตัวเอง ความชัดเจนนะสังคม หรือเพื่อนฝูงคนรอบข้างเริ่ม มาชี้แนะ แนะนำให้โอกาส จังหวะเนี้ยมังกรต้องเปลี่ยน เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนความคิดความที่เป็นตัวตนของตัวเองบ้าง อย่าพยายามเก็บตัวต้องเอาตัวเองออกไปเข้าสังคม จะเจอเพื่อนฝูงสนับสนุน นะจังหวะนี้นะคือมันเป็นจังหวะที่จะต้องได้คิดการใหญ่ทำอะไรใหญ่ๆบ้างละ ได้มีโอกาสได้เปิดตัว มี connection ใหม่ๆอ่ามังกรจะได้เจอเรื่องพวกนี้นะเพราะในเรื่องของก่อนหน้านี้ที่อย่างที่บอกเนาะ ตัวเองก็เข้าไปพบการเงินละ เริ่มนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการสร้างอาชีพอะไรต่างๆละแต่ยังไม่สามารถจะมองเห็นทิศทางที่จะทำได้พอพระราหูย้ายมาเนี่ยเริ่มมองเห็นทิศทาง หาโอกาสให้ตัวเองได้ นะแล้วก็บวกกับประจวบเหมาะกับดาวพฤหัสเองก็ ไปอยู่ในภพที่สี่เขาเรียกว่าได้ปฐมเกณฑ์ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ด้วย นะ ถึงแม้จะเป็นดาวคนละขั้วอะไรกันต่างๆแต่เกณฑ์มาตรฐานความหมายของจุด ที่จะทำส่งผลให้มังกรได้มีจังหวะโอกาสการสร้างสังคมใหม่ๆเกิดขึ้น ต้องเปลี่ยนแปลงนะต้องเปลี่ยนแปลง มังกรที่ไม่เปลี่ยนแปลงหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้แต่คิดนะบางทีคิดมากเกินไปนะมังกรนี่เป็นชาวที่เป็นดาวเสาร์เนื่องจากเป็นมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเนาะคิดวนคิดรอบคอบเกินกลัวเกินไปณจุดเนี้ยเป็นจุดที่ ก็คิดรอบคอบลองลงมือทำ ไม่ต้องทำเยอะก็ได้เนาะสมมติคิดจะลงทุนจะทำอะไรเงี้ยลองจากเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้แต่มันเป็นโอกาสดีที่จะเข้ามาหาตัวละแต่ทีนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวเองมันก็นะยังเดินไม่ไม่ปกติดีเท่าไหร่อะนะดาวพฤหัสเองก็ยัง ยังไม่สามารถเดินหน้าได้แต่ความคิดต่างๆโอกาสต่างๆมาถึงตัวละอ่าเป็นข่าวดีพระราหูย้ายรอบนี้เป็นข่าวดีของมังกรนะได้เข้าสังคมอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้เพื่อนฝูงใหม่ๆเกิดขึ้น นะชาวมังกรก็เปิดตัวหน่อยนะอย่าพยายามเก็บตัวเกินไปนะเปลี่ยนจริตเปลี่ยนความคิดอะไรเรียกให้ไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆบ้างให้โอกาสกับตัวเองบ้างนะมีจังหวะนะได้โชคลาภใหม่ๆเกิดขึ้น โชคลาภมันอาจจะมาในในรูปแบบของ การสร้างอาชีพเนาะหรือว่าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ได้สังคมใหม่ๆได้ connection ใหม่ๆเรื่องพวกนี้เพราะภพสหัชชะหมายถึง เพื่อนฝูงการเข้าสังคมต่างๆการเดินทางก็ได้เดินทางแล้วจะมีโอกาสเนาะ ก็หมั่นฟังคนอื่นเขาคุยก็ได้นะบางทีเราไปเราอาจจะไม่ได้เป็นคนไม่ไม่ช่างคุยก็ไม่เป็นไรเราก็จะได้ไอเดียจากคนที่เขาคุยกันในวงสังคมวงสนทนานั้นๆเนาะ ก็การได้ไปพบญาติพี่น้องก็ได้นะหรือว่าเพื่อนฝูงอ่าไปคุย พบไปเจอเขาบ้างก็ได้นะคะอันนี้เป็นจุดดีสำหรับมังกรเนาะที่จะต้องแบบได้ในเรื่องของมองเห็นช่องทางเห็นโอกาสใหม่ๆมาหาตัวถึงตัวของตัวเองเพียงแต่ว่าลองปรับนะลองปรับเรื่องของความคิดเปลี่ยนในเรื่องของ อ่าการใช้ชีวิตดูนะคะเพราะว่าบางทีเหมือน เอ่อเราชินกับการอยู่คนเดียวแต่ว่ายังไงยังไงพอดาวมันย้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระตุ้นกระตุ้นให้เรา ปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนวิถีไปเองนะคะอ่าก็เป็นจุดดีเป็นจุดดีที่มังกรจะได้เพื่อนใหม่นะคะได้เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดจะทำหรือว่าเคยคิดจะทำแต่ไม่กล้าลงมือทำสักทีจังหวะนี้จะเป็นเกณฑ์ที่ดีๆนะคะแล้วก็พอมองไปข้างหน้าอีกจุดหนึ่งคือเดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าไปภพที่ห้าเนาะก็หลังที่สามสิบเมษายนนี้ยิ่งดีเลยไปกระตุ้นไปกระตุ้นมาถึงมาถึงตัวถึงตนถึงลัคนา อ่าโอกาสตอนเนี้ยก็อาจจะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่พอจะเริ่มแล้วดีจริงๆอ่ะอาจจะเป็นจุดโน้นก็ได้จุดที่พฤหัสย้ายแล้วเนาะหลังสามสิบเมษายนหกเจ็ดอะไรประมาณนั้นนะคะอืมแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็แล้วกันเนาะพอพระราหูย้ายมาปั๊บเนี่ย โอกาสต่างๆมาถึงตัวเราละเปิดรับโอกาสใหม่ๆนะรู้ช่องทางจังหวะโอกาส หยิบจับในสิ่งที่ควรทำควรหยิบเนาะมันเป็นโอกาสดีๆของตัวเองนะของชาวมังกรนะคะ ก็ พระราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาส่งผล ยังไงกับมังกรก็คงจะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า เนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ